สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่องสัพเพเหระนะครับ ก็พอดีวันนี้ก็ได้คุยกับคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็คุยกับคุณเมียด้วยนะครับ เมียผมนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆสมัยนี้ครับ คือจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกๆสมัยนี้หรอกนะครับ มันก็ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็มีมานมนานแล้วล่ะครับ ผมก็ ก็คิดถึงเพื่อนคนหนึ่งนะ คือตอนสมัยเรียนม.ต้นเนี่ยเขาจะจะทำตัวเหมือนรวยมากครับ ผมคิดว่าเนี่ยถ้าพูดไปเนี่ยแล้วคนที่เรียนรุ่นผมมาดูเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าผมพูดถึงใครนะครับก็จะทำตัวเหมือนเขารวยมาก แบบว่ามีของ แบรนด์เนมนะครับ ของมียี่ห้อ ซึ่งก็ไม่ใช่ยี่ห้อแพงด้วยนะครับ ใส่หรือว่าพยายามที่จะทำตัวให้ดูเหมือนรวยนะครับ ซึ่งก็ ก็เคยเพื่อนผมก็เคยพูดนะ ว่าตอนตอนกูอยู่ เด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ม.ต้นเนี่ยนึกว่ามันรวยว่ะ แต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย พอได้เห็นคนรวยคนอื่นๆเนี่ย เออ ถึงได้รู้ว่ามันไม่รวยเลยว่ะมันมันโคตรกระจอกเลยว่ะไอ้แบบเนี้ยนะ ก็ แล้วก็เลยนึกถึงถึงเพื่อนบางคนนะครับ คือจะเรียกว่าบางคนไม่ได้แล้วต้องเรียกว่าบางท่าน ก็ เราก็เรียนกันเนี่ยนะครับ ก็เราก็ไม่ทราบเลยครับว่า พอท่านโตขึ้นมาเนี่ย ท่านจะเป็นนายพลนะครับ หรือเราก็ไม่ทราบเลยครับว่า พอ เวลาผ่านไปเนี่ย คุณพ่อของเพื่อนท่านนั้นเนี่ย จะเป็นพลเอกบ้างเป็นพลเรือเอกบ้างนะครับ ซึ่งหรือเพื่อนบางท่านเนี่ยคือจริงๆก็ต้องเรียกว่าบางบางท่านนะก็ ก็มีอาจจะไม่ได้เป็นนายพลนะครับ ยังไม่ได้เป็นแต่คงได้เป็นแน่นะครับ ก็เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆนะครับ ทั้งที่ ในเวลาอีกไม่นานเนี่ย คุณพ่อของเพื่อนท่านนั้นก็เป็นผู้บัญชาการกองเรือนะครับ หรือผู้บัญชาการทัพเรืออะไรประมาณนี้ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่เคยพูดเลยครับ คือผมก็คิดว่า เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังเลยว่าพ่อเขาใหญ่มากขนาดไหนนะครับ เออ คนพวกนี้คนพวกที่มันมันมันแบบเนี้ย ขนาดเขาจีบสาวอะครับ เขายังไม่บอกเขายังไม่บอกสาวเลยครับว่าพ่อเขาแม่งโคตรใหญ่เลย นะครับ สาวก็ยังไม่รู้เลยนะครับ มารู้ก็จากปากผมเนี่ยแหละครับว่าพ่อแม่งโคตรใหญ่เลยเอาไม่ใช่พ่อท่านโคตรใหญ่เลยนะครับ คือเราจะบอกว่าเอ้ย มันอ่าไอไออ่ามันเป็นแค่ นาวาโทก็ไม่ใช่กระจอกนะครับ นาวาโทก็ไม่ได้กระจอกนะครับป่านนี้ก็เป็นนาวาเอกไปแล้วล่ะนะหรือแต่ถ้าเทียบกับอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นตอนนี้ท่านเป็นพลโทแล้วครับ ก็นะครับ ก็เขาก็ไม่เคยบอกนะครับ ท่านก็ไม่เคยบอกพวกผมเลยนะอืม มันก็มีลักษณะแบบนี้ อยู่อยู่ตลอดนะครับ ส่วนไอ้คนที่แบบมันโคตรกระจอกเลยอ่ะแม่งโคตรอวดเลยแบบว่า แบบทำตัวแบบว่าพ่อเป็นเจ้าพ่ออะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วก็ก็พ่อเขาก็มีชื่อเสียงนะพ่อมันก็มีชื่อเสียงนะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเจ้าพ่อใหญ่โตอะไรหรอกครับเป็นเจ้าพ่อแบบลูกกระจอกอ่ะแต่ทำแบบว่าโหเหมือนพ่อเป็นเจ้าพ่อใหญ่อะไรแบบเนี้ยเออก็จริงๆเป็นแค่ลูกกระจอกเล็กๆคือที่พูดมาเนี่ยจะจะพูดถึงเรื่องว่ายังไงพูดถึงว่าไอ้พวกที่มันชอบอวดชอบแสดงเนี่ย มันมักจะกระจอกนะครับมักจะกระจอกกระจอกอะไรแบบเนี้ยเออส่วนไอ้พวกที่แบบแม่งแม่งสุดๆน่ะ มันไม่พูดครับแม่งไม่บอกจะไม่มีคนรู้เลยนะครับ เรียนกับมันเนี่ยเล่นกับมันเนี่ย จะไม่รู้เลยครับว่าโอ้โห พ่อเป็นผู้บัญชาการทัพเรือเว้ยเออหรือพ่อมันเป็นแม่ทัพเว้ยเออเราไม่รู้เลยนะครับแต่พวกแบบโอ้โหพ่อเป็นอะไรว่าที่ว่าที่ร้อยตรีจ๊อกจ๊อกอ่ะโอ้โหวางตัวเหมือนกับเป็นนายพลเลยแบบใหญ่แล้วเป็นเจ้าพ่อด้วยนะเออก็เนี่ยแหละครับโลกเราก็ก็เป็นอีแบบเนี้ยมันก็เป็นมานานแล้วเห็นไหมเป็นมาตั้งแต่รุ่นผมแล้วจะบอกว่าเด็กรุ่นนี้เป็น ก็ไม่ได้หรอกจะบอกว่าอินเทอร์เน็ตจะบอกว่ามือถือแท็บเล็ตอะไรไอ้โน้ตบุ๊กอะไรทำให้เด็กเป็นก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ารุ่นผมมันก็ยังไม่มีนะครับเออ ก็ ก็นั่นแหละครับ <laughs> คือคนสมัยก่อนเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะสอนกันนะครับว่าไม่ให้ไม่ให้พูดถึงเรื่องเรื่องความยิ่งใหญ่ของที่บ้านตัวเองนะแต่คนสมัยนี้ อ่ามันผมทำให้ผมนึกถึงกลอนอะไรนะนาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยบ่อทำเดโชแช่มช้าแมงป่องพิษน้อยโยโสชูหางอวดอ้างฤทธีนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นโครงอะไรนะครับโครงโลกนิตนะครับ อ่าน่าจะใช่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้นะคุณก็จะเห็นว่าไอ้แสดงว่าเรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้วครับหนึ่งคือเขาสอนว่า ถ้าตัวใหญ่โตเนี่ยก็อย่าทำอย่าอย่าอวดอ้างนะครับแล้วก็ให้ดูออกด้วยครับว่าไอ้คนที่ชอบอวดอ้างความใหญ่โตของตัวเองเนี่ยร่ำรวยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็คือแค่แมงป่องนะมันไม่ใช่นาคีนะครับ พอพูดถึงนาคีแล้วก็นึกถึง นึกถึงละครเรื่องนาคี นะครับเออก็ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว คือ นี่ก็ นี่ก็มีการตั้งรัฐบาลกันแล้วนะครับ ก็เริ่มมีนายกแล้วครับมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการตั้งคณะรัฐมนตรีนะครับก็ ก็เข้าใจว่าจะมี อาจจะมีนะครับก็มีแนวโน้มว่าน่าจะมี มีเพื่อนในรุ่นเนี่ย มีคุณพ่อจะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งอ่าคนนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันครับว่าผมคิดว่าคนส่วนมากในในรุ่นผมนะที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยจะไม่รู้เลยว่า เรากำลังจะมี เพื่อนซึ่งมีพ่อเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับจะมีผมเชื่อว่าอาจประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับน่าจะมีนะ ส่วนอ่ะอย่าง เพื่อนที่ที่เป็นประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะครับในหน้าที่การงานตัวเองเนี่ยอืมก็บางคนก็บอกโอ๊ยก็พ่อมันเป็นพลเอกมันก็ต้องได้เป็นบ้างแหละเอาก็ก็ใช่ครับแต่ไอ้คนนึงอ่ะพ่อก็เป็นพลเรือเอกทำไมมันจะเป็นนาวาโทอยู่ล่ะมันไม่ได้เป็นพลเรือโทล่ะนะครับเรื่องนี้ผมว่าผมพูดบ่อยแล้วอืมแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือจะพูดว่า ไอ้การอวดอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันมีมามันมีมานมนานแล้วล่ะแล้วก็ก็ดูกันเอาไว้นะครับคือถ้าถ้าคุณแบบ อวดรวยอะไรแบบหรืออวดแบบใหญ่โตเออวันนี้มีมีคลิปนะครับมีคลิปที่เขาขับเบนซ์แล้วก็ลงมาเอาปืนตบคน แล้วก็บอกว่าตัวใหญ่โตเป็นตำรวจตำรวจอะไรก็ไม่รู้ดูผมก็ไม่รู้นะก็ดูแต่คลิปอ่ะก็คือผมว่าคนธรรมดาคนที่เขามีจริงๆหรือคนธรรมดาเนี่ยเขาไม่อวดอะไรแบบนั้นหรอกครับนะเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆอ่ะนะเราจะไม่รู้หรอกครับถ้าเขาใหญ่โตเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกครับว่าเขาใหญ่โตแต่ไอ้พวกที่มันมันกระจอกเนี่ยเราจะรู้ครับว่ามันกระจอกเพราะจากการที่มันอวดว่ามันใหญ่โตเนี่ยแหละทั้งที่จริงๆมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะ อืม ก็ อ่ะก็ลองพิจารณากันดูครับเดี๋ยวนี้มันเยอะครับคือไอ้การที่จะต้องถ่ายคลิปอวดร่ำอวดรวยผมบางทีก็ดูแล้วมันก็แบบว่าไอ้ของแบบนี้ไอ้พฤติกรรมแบบนี้ไอ้อาการแบบนี้มันมันไม่รวยหรอกมันเรียกว่ากระจอกนะไอ้คนที่เขารวยเขาไม่สนใจหรอกที่จะมาทำไอ้แบบนี้เออ เช่นอะไรไอ้รถที่มันมียี่ห้อน่ะผมเห็นบางคนเนี่ยเขามีเป็น โอ้โหเป็นโกดังอ่ะเขาก็ยังไม่ไม่ได้อวดอะไรแบบนี้เลยนะ มันหรือมีเครื่องบินนะเครื่องบินนะนะครับหรือบางคนมีเครื่องบินขับไล่นะเขาก็ไม่ได้เอามาอวดว่าเฮ้ยกูมีเครื่องบินขับไล่โอ้บางคนมี มีแค่เครื่องบินใบพัดแม่งสี่สูบเจ็ดสิบแปดสิบแรงม้ามันก็อวดแล้วอวดอีกอยู่นั่นน่ะเออบางคนไปเช่าเครื่องบินเขาถ่ายรูปก็ก็อวดบางคนก็บางคนเขามีอ่ะเขายังไม่เห็นจะต้องอวดเลยเออนะ ก็ ลองพิจารณากันดูครับส่วนไอ้ของอวดร่ำอวดรวยเนี่ยมันก็มีมานานแล้วล่ะไอ้พวกของมียี่ห้อน่ะไอ้คนที่เขามีจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายหรอกอ่าผมก็เห็นคนหนึ่งนะเขาก็มีไอ้กระเป๋าที่มียี่ห้อเนี่ย เขาว่ากันว่านะผมก็ไม่ได้ไปนั่งนับนั่งดูอะไรเขานะนานๆก็เจอเขาทีบอกว่าเขามีกระเป๋าอันเนี้ยที่จะถือเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันไม่ซ้ำกันเลยสักใบก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจริงหรือเท็จยังไงแต่เขาก็มีได้แหละครับเพราะว่าเขาก็รวยแล้วก็มีอำนาจมากในยุคสมัยของเขาอะนะคือไม่ใช่เขามีพ่อเขามีนะเออ แต่ก็ไม่เห็นเขาจะต้องมาแบบมาอวดรวยมาอะไรเลยนะเออ อะไรก็ตามอะครับมัน มันก็เป็นอย่างนี้แหละก็มันถึงได้มีโครงโรคกนิดไงครับนะอ่ะคลิปนี้ก็เอาสั้นๆประมาณนี้ตอนแรกว่าจะถ่ายเป็นไลฟ์สดนะครับแต่ว่าดูแล้วว่าเป็นคลิปจะดีกว่านะครับเพราะไปลงได้หลายที่ครับผมก็พิจารณากันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ